สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะวันนี้นะคะน้องฟิลเนี่ยจะมาแต่งหน้าลุคพี่เก๋กันนะคะทุกคนที่กำลังดังใน TikTok เลยนะคะบอกเลยนะว่าตอนที่น้องฟิลเห็นนะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่งแค่นี้ทำไมมันสวยจังนะคะทุกคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าใครคือพี่เก๋ใช่พี่เก๋ไก่ไหมไม่ใช่นะคะทุกคนก็จะเป็นพี่คนนี้นะคะที่นี่นะคะก็คือพี่คนนี้เลยนะคะทุกคนคือลุคเนี้ยมีคนแต่งกันเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ตุ๊กหรือว่าเป็นพี่โมจิโกะก็แต่งนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องฟิวนะคะจะแต่งได้หรือเปล่าคือน้องฟิวเห็นนะเขาใช้เป็นเหมือนแบบรองพื้นนะทุกคนไม่ก็ cushion นี่แหละทาตรงนี้ให้มันเป็นสามเหลี่ยมทุกคนแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยทั้งหน้าก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะแต่งได้หรือเปล่าแต่ว่าขั้นตอนนะคะคือแบบละเอียดยิบเลยนะคะทุกคนก็น่าจะแต่งนานหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกัน
ผิวลงเท่านี้เลยเป็นสามเหลี่ยมสองข้างแล้วก็ที่เหลือลงจมูกกับหน้าผาก
สามเหลี่ยมสองข้าง
วันนี้ใช้เบอร์ศูนย์ ซี เอส วาย สูตร matte ไม่เคยลง cushion น้อยๆมาก่อนเลย
ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นตอนละกันนะคะเราจะเอา cushion นะคะทาตรงนี้ตรงแก้มให้มันเป็นสามเหลี่ยมใช้เป็น Skintific ละกันทุกคนนี่ อันนี้ใช้เป็นสี Ivory นะคะทุกคนค่อนข้างที่จะเยินเพราะน้องฟิวใช้จริงแบบดูพับเหลืองมาแล้วเขาบอกเป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็หาอะไรมาแบบตึ๊ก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 มาเกลี่ยเออมาเกลี่ยน้องฟิวพูดไม่ถูกแต่ว่าอย่างแรกอย่าลืมนะคะทุกคนเราต้องติดกิ๊บก่อน ชึบ ชึบอีกข้างหนึ่งฟึบ ฟึบโอเคติดกิ๊บแล้วนะคะทุกคนสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยม มันจะเป็นสามเหลี่ยมไหมน้องฟิวไหมเนี่ย ขออนุญาตนะคะทุกคนเห็นไหมจะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ เออ แค่นี้นี่นะแค่นี้แล้วเกลี่ยทั้งหน้าทุกคนจะได้ไหมนี่ ถ้าน้องฟิวทำผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสามเหลี่ยมแล้วนะสามเหลี่ยมละเราก็เกลี่ยนะคะทุกคนแบบทั้งหน้าเลยนะเกลี่ยแล้วนะทุกคน ใช้พับอันเดิมแล้วเกลี่ยไปเลย อือหือ สะบัดเลยงานนี้จุบจุบจุบเขาบอกว่าแบบถ้ามันเหลือก็เกลี่ยไปเลย แต่น้องฟิวว่ามันมีแบบติดพับที่น้องฟิวกดมาด้วยแหละมันก็เลยน่าจะแบบว่าน่าจะพอทั้งหน้าอยู่นะ บอกเลยนะว่าขั้นตอนของพี่เขาคือขนาดคิ้วก็ต้องประณีตนะคะทุกคนคิ้วตาปากทุกอย่างคือต้องเป๊ะ คุณผู้ชม ฮึบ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  โอเคยัง อืม โอเคนะคะ เจ็ด พี่เขาบอกว่าให้เรานะคะนำแบบว่ารองพื้น cushion อะไรเงี้ยที่มันสีแบบสว่างสว่างนะคะมาทากลางจมูกแบบให้มันเป็น feel highlight อะทุกคนใช้ cushion แล้วกันนะคะทุกคนเป็น cushion ของดรพงษ์นะคะอันนี้น้องฟิวซื้อสีศูนย์หนึ่งมานะคะแล้วคือใช้จริงไม่ได้เพราะมันขาวเกินน้องฟิวขอจุ่มอย่างนี้เลยนะ จิ๊กโอ้ ขาวมาก อืมนี่ตรงกลางเลยนะคะทุกคน เออขาวมากแล้วน้องฟิวก็จ้วงมาเยอะซะด้วยสิ กด ค่อยๆนะคะน้องฟิวน้องฟิวค่อยๆ สีเนี้ยน้องฟิวเคยแบบว่าทาหน้าจริงแล้วมันไม่ได้เพราะมันจะขาวเกิน อืม โอเค น้องฟิวว่าได้แล้วนะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าให้เอาสีแบบว่าสีที่มันเข้มๆอ่ะทุกคนมา contour นะคะน้องฟิวก็น่าจะใช้เป็น อืมเป็นชามิดละกันนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะ cushion ชามิดนะอันนี้ใช้เป็นสีศูนย์สองนะคะ Natural Beige อันนี้น้องฟิวก็แทบไม่ได้ใช้เลยเพราะสีมันแบบมันเข้มนะคะทุกคน เดี๋ยวเข้มเดี๋ยวสว่างนี่เขาเอามา contour ตรงนี้ เออมันเข้มไหมเนี่ยเข้มไหมทุกคนหรือว่ามันออกสว่างแต่น้องฟิวว่าตอนน้องฟิวใช้มันเข้มมากเลยนะไม่เป็นไรอ่ะ ตรงนี้อ่ะอีกข้างหนึ่ง อืม ได้ยัง สองข้างมันไม่เท่ากันอะเติมไม่เท่ากันอะโอเคเท่ากันแล้วนะคะแล้วเราก็เกลี่ยไป ในกล้องน้องฟิวว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะ ได้อยู่อันนี้คือลงหน้านะคะมันอาจจะขาวนิดนึงแล้วคิ้วน้องฟิวอะในกล้องคือไม่เห็นแล้วนะเพราะน้องฟิวย้อมสีคิ้ว แล้วตอนนี้มันคนไม่มีคิ้วเลยโอเคนะคะตอนนี้เราลงหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกันพี่เขาบอกว่าแก้มนะคะห้ามเลยตรงนี้ทุกคนห้ามเลยตรงตาแล้วก็นี่ตรงนี้ก็คือกรอบอย่างเงี้ยทุกคนกรอบสี่เหลี่ยมคือห้ามเลยก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะเขาบอกว่าให้เอาบัตรสีอ่อนลงก่อนคือน่าจะใช้นาลีนะมีสี่ศูนย์สามกับศูนย์หนึ่งเดี๋ยวเอาศูนย์สามมาก่อน ศูนย์สามนะคะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนอันนี้น้องฟิวเคยรีวิวลงใน TikTok แล้วนะเป็นนาลีนะคะ Happy Shake Liquid Blush Matte นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวน้องฟิวจะลงก่อนฟื้เปิดออกมา แล้วก็อย่างน้องฟิวจะ ห้ามเลยตรงนี้เนาะ เกลี่ยให้มันอยู่ในกรอบ ชมพูไหมทุกคน อันนี้คือสีอ่อนที่สุดที่มีแล้วนะแล้วก็เกลี่ยเขาบอกว่าการแต่งหน้าลุคนี้ต้องใจเย็นๆนะคะทุกคนห้ามรีบถ้ารีบมันจะไม่สวยอืมโอเค สีมันอ่อนอยู่นะอ่อนนะมันก็แบบพอเห็นนะ แต่ก็ไม่ได้เห็นชัด ข้างหนึ่ง ห้ามเลยกรอบเรานะคะทุกคนห้ามเลยห้ามเลยจุ๊บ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 โอเค อันนี้ก็คือลงสีอ่อนไปแล้วนะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าให้รอน้องเซ็ตตัวก่อนอย่ารีบนะคะทุกคนแต่ว่าระหว่างรอนะคะน้องฟิวเนี่ยจะมากบสีปากก่อนนึกก่อนว่าน้องฟิวจะกบสีปากด้วยอะไรดีน่าจะ cushion นะคะทุกคน <laughs> น่าจะเอาแบบ cushion ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะของชามิดนะน้องฟิวก็จ้วงมาจึ๊กจึ๊กอือ แค่เนี้ยจ้วงนิดเดียวคือน้องฟิวกบสีปากได้ละ อันนี้คือกบสีโอ้โห น่ากลัวมากอันนี้คือกบสีปากเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือแค่นี้พอบัตรเราก็เซ็ตตัวพอดีนะคะทุกคนต่อมาเขาบอกว่าให้เรานะคะเอาบัตรสีเข้มอะมาลงตรงกลางแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยใช้อะไรดีอะทุกคนนึกไม่ออกเลยตอนนี้เอาเป็นอันนี้ละกันนะขี้เกียจแกะออกมาจากแพ็กเกจใช้เป็นดิวี่นะคะของเมลินดานะคะทุกคน สี่ศูนย์สาม ลงไปนิดเดียวพอจึ๊ก จึ๊ก ทำไมน้องฟิวเห็นเขาแต่งแล้วรู้สึกอ่อนหรือว่าน้องฟิวมือหนักไป อืมไม่หรอกเดี๋ยวมันก็สวยนะน้องฟิว เข้มไปไหมทุกคน น้องฟิวขอหาอะไรเกลี่ยหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชมพูเกิน โอเคตอนนี้คือเราลงหน้ากับลงแก้มไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องฟิวดูคลิปก่อนว่าต่อมาพี่เขาให้ทำอะไรน่าจะทาปากแต่คือรายละเอียดการทาปากคือเยอะมากนะคะทุกคน
ปากจมูกตรงนี้นะสีอ่อนไม่ได้แล้วปากบางคนมีลิปเหลืองเดี๋ยวจะแต่งด้านสีปากนะคะเอาที่ทุกคนมีอะอะไรก็ได้บางคนมีที่เขียนขอบปากบางคนมีลิปเหลืองเดี๋ยวจะแต่งด้านเดียวดีกว่ามันจะได้เห็นชัดๆว่าเทคนิคคอสอเนี่ยแตกต่างกับแต่งหน้า everyday ยังไงเอาสีอ่อนลงไปนะ
อ่าเนี่ยเขาบอกให้กบสีปาก โอเคครับพี่เก๋ โอเคครับเก๋ เอาสีอ่อนลงไปก็คือบัตรน่าจะเป็นบัตรสีอ่อนนะน้องฟิวว่านะคะโอเคเอามาอีกรอบฟรึบ วาง เบนไว้ที่มือก่อนละกันนะ เบนไว้ที่มือก่อนแล้วก็เอาบัตรสีเข้มเบนไว้ที่มือด้วยอะ อุ้ยแต่สีที่น้องฟิวเอามาใช้อะสีคล้ายๆของพี่เก๋เลยนะทุกคนดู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 ในคลิปตรงมือเขาเห็นไหมสีคล้ายๆกันอยู่เด้เห็นไหมทุกคน โอเคพี่เขาบอกให้เอาสีอ่อนนะคะลงไป อืมอ่อนก็อ่อนจริง อืมลงไปก่อน จุ๊บคือเราจะแบบว่าดูปุ๊บทำตามปั๊บเลย
คะคือมันแทบไม่เห็นเลยดูดิแต่เขาบอกว่าอย่ารีบข้ามเด็ดขาดพอยเมคอัพมีผลมากๆโอเคเสร็จละเอาสีเข้มลงได้ลงไปแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะรอเสร็จ
อย่ารีบใช่ อืม ลงแล้วอย่าเพิ่งทำอะไร ก็คือต้องรอไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆก็คือมันละเอียดมากเลยนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  อืม
ตัวคิ้วเอา spoolie brush ปัด
โอเค ก็คือเราต้องรอเซตตัวนะคะทุกคนรอปากเราเนี่ยเซตนะ จึ๊ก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 อ่ะต่อมานะคะ ก็คือคิ้ว พี่เขาบอกว่าให้เราอ่ะปัดคิ้วก่อนแล้วให้เอาอ่ะสีเข้มอ่ะลงตรงหางคิ้วแล้วก็สีแบบว่า สีกลางๆอะไรเงี้ยมาลงตรงกลางคิ้วนะคะ แล้วก็พวกสีคิ้วอะให้แบบว่าอ่อนกว่าสีผมหนึ่งระดับ ซึ่งน้องฟิวไปซื้อมาพอดีแล้วแบบ ใช่เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวปัดคิ้วก่อนปัดคิ้ว ชึบ ชึบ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  ขนคิ้วแล้วก็ยิ่งแบบไม่ค่อยจะมี แต่ว่าที่พี่เขาใช้อะจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ palette เขียนคิ้วอะทุกคนไม่ใช่ดินสอแต่น้องฟิวจะใช้ดินสอละกันนะ เป็นสีอันนี้ละกันทุกคน Brown Sugar นะคะ คืออันเนี้ยน้องฟิวใช้มาประมาณ สามสี่ แท่งแล้วทุกคน อืม เขียนไปก่อน เขียนบรรจงมากเลยเนี่ย เขียนหนังสือยังไม่บรรจงขนาดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรคะ อุ้ย <laughs> ทำไม ทำไมสีในกล้องมันทำเราดูแย่ แต่จริงมันได้นะ แต่แค่เรายังไม่ได้ปาด ปัดก่อน ปัดก่อน อันนี้คือเขียนคิ้วแล้วนะคะทุกคน ขอปัดกันเช็ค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  โอเคต่อมาถ้าน้องฟิวจะไม่ผิดนะ
ปัดวะและเอาสีเข้มลงตรงมาสคาร่าคิ้ว
มาสคาร่าคิ้วใช่ นี่ทุกคน น้องฟิวไปซื้อมาใหม่นะคะ เป็นของ อี ทู ดี นะคะ ทุกคนสีอะไร ดูสิสี Natural Brown คือแบบแพ็กเกจมันน่ารักมากทุกคนสำหรับน้องฟิวมันดูสวยอะแล้วก็ปัด ปัดไปเลยนะคะพี่เก๋ หนูปัดไปแล้วนะคะพี่ อันนี้บอกเลยนะว่าสีอ่อนกว่าสีผมอันนี้ถูกต้อง อืม ชึบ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  โอเค ปัดข้างนี้เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่ง พอปัดปุ๊บรู้สึกว่าเออมันมีอะไรนะ แห โอเคนี่คือคิ้วได้แล้วนะ
ของเคสนะคะปัดปัดไป
โอเคค่ะพี่เก๋
ให้มันอ่อนกว่าสีผมเฉดหนึ่งเขาว่างั้นแต่เราไม่มีเอาที่มีนั่นแหละเอาสีเข้มลงตรงตาเปิด
เห็นไหมอ่อนแล้ว โอเคต่อมานะคะ บัตรเราเนี่ยยังไม่จบเขียนคิ้วเสร็จนะคะ เราก็จะใช้บัตรสีเข้มเรา ปื้อปื้อปื้อไปอีกอะ ลงตรงตา
ตาทิ้งไว้ก่อนสีชมพู cool tone มาลง
ก็คือเราต้องลงตาแล้วก็รอตาแห้งแล้วเราก็ไปลงปากต่อนะคะทุกคน โอ้โห มาอันนี้น้องฟิวลงนิดเดียวพออย่ามันจะแบบสีเข้มเกิน ลงนะ ลงละ อันนี้คือลงตรงตานะคะทุกคนใช้บัตรสีเข้ม อ่าอีกข้างหนึ่ง อืม ได้อยู่ไหมได้ไหมทุกคน อ่าต่อมานะคะขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับน้องฟิวก็คือการทาลิปคือแบบว่าทาลิปยากมากอย่าเปิดอ่ะ
อันนี้คือครูจัดเลยอะเนี่ยดูดิแต่อย่าเกลี่ยออกมาให้โดนขอบข้างนอกให้อยู่ข้างในเลี้ยงไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอยากให้เข้มเอาสีเข้ม
เนี่ยต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเอาสีนี้ทาห้ามเกินตรงนี้คือมันยากมาก
ลงตรงกลางตรงนี้แล้วก็ลงกระจับสองข้างได้ก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้
โอเคค่ะพี่เก๋เราจะมาทาปากกันปากเนี่ยต้องเป็นลิป cool tone ด้วยงั้นน้องฟิวใช้เป็นอันนี้ละกันนะ ใช้เป็น Etude Fixing Tint นะคะสี สิบห้า Woody Pink อันนี้คือสีสวยมากสวยแบบสวยสะพรึงเลยอ่ะ อืม โอเค ทาข้างในเฮ้ทาตรงไหนนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือครูจัดเลยอะเนี่ยดูดิแต่อย่าเกลี่ยออกมาให้โดนขอบข้างนอกให้อยู่ข้างในเลี้ยงไว้
โอเคค่ะพี่เก๋
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอยาก
โอเคค่ะห้ามเลยออกมาข้างนอกให้อยู่ข้างในโอเคมา ว่ามูทาถูกหรือเปล่าอ่ะ อืมอืมมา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  แต่จริงก็อยากทาเกินไปข้างนอกนะเพราะปกติน้องฟิวก็ทาเกิน โอเค อันนี้คือทาแล้วนะคะทุกคน แปลกๆไหมไม่แปลกเนาะ โอเคต่อมา
ให้เข้มเอาสีเข้มลงตรงกลางตรงนี้แล้ว
ถ้าอยากให้เข้มเอาสีเข้มทาตรงกลางแล้วก็ทาตรงกระจับ สีเข้มงั้นเราจะเอาเป็นสีแดงนะคะทุกคนเป็นโรแมนต์นะคะสี่ศูนย์เจ็ดมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทาลิปต่อตรงกลาง เมมได้ไหมเนี่ย อืม แล้วก็ทากระจับ จึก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  แต่งถูกไหมเนี่ยทุกคน โอเคอันนี้คือทาลิปแล้วนะคะ อืมต่อมาเราดัดขนตา
เขารอเซตหลายอย่างมากเลยทุกอย่างคือเหมือนรอเซตหมดเลยอะแล้วก็ดัดดัดไปนะคะที่จะทำให้เหมือนก็คือ gloss เราหาได้ที่เป๊ะ
โอเคคือดัดขนตาเสร็จปุ๊บเห็นพี่เขาไม่ปัดมาสคาร่าก็แปลว่าแค่ดัดหนึ่งเดียวนะคะทุกคนโอเคตอนนี้แค่แต่งหน้าแค่เนี้ยทุกคน เนี่ยคลิปถ่ายแบบรันยังไม่ตัดนะยี่สิบสี่นาทีแล้วอะโอเคดัดขนตาธรรมดานะคะทุกคนไม่น่าต้องปัดแหละเพราะพี่เขาไม่ปัด ขนตาดิฉันโอเคต่อมา
คือเท่านี้นะคะ มันจะมีเม็ด glitter ข้างในไม่รู้ทุกคน
พี่เขาบอกว่าให้ใช้เป็นเหมือน gloss อะทุกคนเหมือนน้องฟิวจะมีเหมือนของพี่เขาอยู่นะนี่ เหมือนเลยไหมเหมือนไหมทุกคนนี่ คือเนี้ยอันไหนมีเหมือนก็จะใช้นะคะทุกคนโอเคเขาบอกว่าทาแค่ข้างล่างทาตรงกลางให้มีน้ำหนักและทาข้างๆให้มันเบากว่าตรงกลางทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจ
ไม่รู้อธิบายเข้าใจไหมแต่เดี๋ยวจะทาให้ดูปกติจะแต่งให้มันเหมือนยากมากเลย
โอเคค่ะพี่
แล้วก็เกี่ยวขอบทีนี้เรามาปัดขนตานะคะ
อ่ะโอเคนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราปัดขนตาแล้วก็เอาไฮไลท์ทำตรงคล้ายๆ dolly eye นิดนึงก็คือเสร็จแล้วมาดูกันจากที่ฟังเมื่อกี้นะคะทุกคน อ่ะเขาบอกให้ทาตรงกลางก่อนทาให้มันหนักกว่าข้างๆ จึ๊ด จึ๊ดอันนี้คือหนักแล้วนะแล้วคือพี่เขาไม่เมมเลยนะทุกคน อืม อันนี้คือตรงกลางคือหนักแล้วนะต่อมาข้างๆเบาๆ อืม อืมอันนี้คือแค่ปากล่างนะทุกคนแล้วปากบนพี่เขาไม่ทาเหรอ อ่ะแล้วก็ทาตรงกลางพี่เขาแบบต้องลุ่นลง นี่ปากคือฉ่ำมากเลยนะคือส่องกระจกตอนนี้แต่น้องฟิวขอเติมนิดนึงขอเติมนิดเดียว ขอเติมข้างบนหน่อยมันจะแห้งเกินอ่ะ อืม เติมข้างบนค่อยดูมีอะไรหน่อย นะ โอเคแล้วขนตาที่เราดัดเมื่อกี้ เราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะทุกคนคือเราดูไม่จบไงเราขอโทษ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นมาสคาร่าดีออนะคะทุกคน ปัดไป อืม จึ๊กจึ๊กจึ๊กอุ๊ย ไม่เคยดัดขนตาแล้วสวยขนาดนี้มาก่อนไม่เป็นเพราะอะไรทุกคนแบบปกติดัดแล้วมันแบบมันลงเลยอะแต่วันนี้มันดัดแล้วมันอยู่นานนะ แต่งไปแต่งมาก็สวยอยู่นะเนี่ย แต่งเป็น feel everyday look ได้นะคะแต่ว่าถ้าแต่งรีบๆไปไหนอะไม่ได้เราต้องแบบว่าแต่งแล้วรอให้มันแห้งนะคะทุกคน อ่า สวยอะ อ่ะอันนี้คือปัดขนตาเสร็จแล้วนะน้องฟิวรู้สึกว่าปัดขนตาแล้วแบบมันแบวอะเนี่ยพอดูกระจกกับตัวในกล้องอะมันจะแตกต่างกันนะคะทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าแบบแต่งแล้วมันจะสวยขนาดไหนก็เอาไปแต่งเองนะคะเสร็จปุ๊บขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือพี่เขาจะเอาแบบว่าเป็น feel highlight อะทุกคนที่มันสีแบบเข้ากับโทนหน้าตัวเองอะมาทาใต้ตานิดเดียวเราจะใช้เป็นอันไหนดีคะทุกคนไฮไลท์นี่เป็นของ Novo นะคะทุกคนที่จริงอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเป็น feel highlight จมูกนะคะทุกคนนี่ แต่ว่าน้องฟิวจะเอาอันนี้ที่มันเป็น glitter ข้างบนคือสีแบบเหมือนชัดมากเลยนะ แล้วก็ไปทาตรงกลางตา แบลกรุบมาก เป็นไง ดูแบลขึ้นไหมทุกคนเนี่ย อ๋อ รู้แล้วทำไมแปลกๆ พอดีน้องฟิวอะชอบแต่งหน้าแบบให้มันตาโตๆกว่าทุกคนแล้วแบบ dolly eye ต้องฉ่ำแต่อันเนี้ยยังไม่ได้ทา dolly eye มันเลยแปลกๆไง ฮ่อ เขาบอกให้ทานิดเดียวน้องฟิวทาเยอะเลยอะไม่เป็นไร โอ้ตาโตจริงทุกคนตาโตจริงไม่เล่นนะเนี่ย แต่ว่า น้องฟิวขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงใช้ dolly eye ลาการนะคะ ขอเพิ่มนิดนึง อันนี้จะเป็นโทนแบบเหลืองๆหน่อยนะคะ เป็น dolly eye ที่น้องฟิวใช้ประจำ เงียบเงียบเงียบ อ่ะก็คือจบคลิปของพี่เขาแล้วก็แปลว่า dolly eye คืออย่างสุดท้ายนะคะทุกคนที่เราต้องทำ โอเคไหนดู finish look สีอุ้ย ทุกคนคือมันหวานมากเลยอะ สวัสดีค่ะ น้องฟิวเองค่ะ คือมันน่ารักมากเลยนะ คือตอนแรกใช่ไหมแบบพอยังไม่มี dolly eye เรายังไม่ชินหน้าตัวเอง เราที่หมายถึงน้องฟิวคนเดียวพอน้องฟิวอะทา dolly eye ตั้งแต่แรกๆเลยอะทุกคนแต่ว่าเนี้ยมันอยู่ขั้นตอนแบบหลังๆเลยนะ อุ้ย อืม อืม คือแต่งเป็น everyday look ได้คือพอแบบอะไรมันเข้าซึมไปในหน้าแล้วแล้วมันดู ทุกคนคือตอนแรกอะมันแปลกๆ มันไม่สวยคือในใจตอนแรกคือมันแบบ มันเข้ากับหน้าเหรอทำไมแก้มมันแบบสีมันตุดลิงเอาจริงๆตอนแรกนะ แต่พอแบบอะไรมันคงตัวพอแต่งไปถึงขั้นสุดท้ายอะมันแต่งเป็น everyday look ได้เลยทุกคนแบบว่า แต่งออกไปไปงานอะไรเงี้ย คือมันสุภาพนะทุกคนคือมันแบบว่าไม่จี๊ดจ๊าดไม่สะพรึงสะพังแต่แบบมันสวย คือไม่นึกว่ามันจะสวยขนาดเนี้ย คือมันแต่งน้อยแต่มันแต่งนานแต่แต่งแล้วมันสวยอะคือน้องฟิวไม่เคยแต่งน้อยขนาดนี้มันก็เหมือนเหมือนตาอย่างเงี้ย คือตาขั้นต่ำคือสามสีแต่เนี้ยเอาบัตรสีเข้มมาทุกคน แต้มเดียวตึ๊กตึ๊กเกียร์เกีย สวยสวยมาก แล้วลิปอะทุกคนตอนแรกนึกว่ามันจะแบบ มันจะไม่เข้านะ คือสีตอนแรกคือสีมันเพเยอไปเลยทุกคนแต่พอรวมๆแล้วน่ะ สวยมาก คือตอนเนี้ยอยู่ส่องกระจกไม่ได้นะคะ ทุกคนคือแต่งหน้าตามพี่เก๋นะคะ ทุกคนคือ ผ่านเอาไปเลยสามผ่าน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  อืมน้องฟิวก็อาจจะได้แต่งลุคนี้บ่อยๆนะคะ ทุกคนเอ้ยแต่งแล้วสวยนะคะ ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้น้องฟิวนะคะ แต่งหน้าแบบไหนหรือว่าแต่งหน้าตามพี่ๆคนไหนอีกนะคะ หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็เมนไว้ได้เลยนะคะ ทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยขอตัวไปอวยหน้าตัวเองกันนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย